สวัสดีครับผม Phayathon วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Division 2 นะครับ ก็ ในตอนนี้นะครับมีกิจกรรมนะครับ Guardian ครับ Global Event ครับ Guardian นะครับ ก็ เป็นอีเวนท์ที่เราต้องยิง นี่นะครับ แบบว่า Detail เข้าไป เราต้องยิงไอตัวเขียวนะครับ แล้วเราต้องยิงตัวหัวเขียวนะครับ เห็นไหม ยิงไอตัวเสื้อสีเขียวก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ไอตัวที่เหลือนะครับ มันจะติดสถานะ immune นะครับคือไม่โดน damage นะครับ เราต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพื่อจะที่ยิงตัวที่เหลือนะ กิจกรรมนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ดาวนะครับ ดาวแดงเนี่ยนะครับเอาไปแลกของได้นะครับ พวกปืนแดง exotic พวกของ name ที่ เป็นกล่องนะครับเอามาเปิดได้นะ แล้วก็ทรัพยากรเอาไปแลกทรัพยากรเอาไปอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ ในวันนี้ก็คือ ผมจะมาฟาร์มนะครับ คือ1เลเวล1เลเวล HSD นะครับ1เลเวลนาฬิกาครับ1เลเวลนะครับจะเท่ากับ1ดาวนะครับ ก็ วิธีฟาร์มนะครับผมก็มาฟาร์มที่ The Summit นะครับ The Summit ชั้น 20 นะครับ เห็นไหม ชั้น 10 20 30 นะครับ ชั้นที่เป็นชั้นบอสนะครับแล้วต้องเป็นห้องนี้เท่านั้นนะ ที่ผมเล่น build ที่ผมใช้ก็เป็น build คลาสสิกเลยครับ3สมอครับ3สมอแดงล้วนนะครับ ก็ยิงแรงนะ ส่วนปืนผมก็ใช้ FAMAS นะ FAMAS challenge กับ Measure ครับ คือยิงเร็วขึ้น 20% ในครึ่ง mag แรกครับยิงเร็วขึ้น 20% แต่ damage ลดลง 30% ครับส่วน ครึ่ง mag หลังนะครับ ไฟ rate ช้าลง 20% นะครับแต่ว่า weapon damage เพิ่มขึ้น 30% นะครับ ก็ stat ก็จะประมาณนี้ครับยังไม่สมบูรณ์ 100% นะ ก็ crit chance 53.2 ครับ crit damage 190 นะครับ อีกปืนนึงก็เป็น Nemesis นะครับเอาไว้ยิง ตัวที่แบบ หมวกหนาๆหน่อยนะ เนี่ยอย่างนี้ตัวทอง เปิดไปแล้วครับปึ๊บ ได้แขนเขียวแล้ว ยิงได้ทุกตัวนะครับ
Target approaching.
เล่นให้ดู
Serious combat detected.
จบแล้วครับไวมาก ไวมากๆครับ ดูดิ แป๊บเดียวนะครับ ปืนผมยังรี ไม่เสร็จเลยดูดิ โอเคครับพอฆ่าบอสตายลูก โอเคจบปุ๊บฆ่าตัวตายครับ
Agent vital signs 0.
เพื่อไปเกิดที่ลิฟต์ใหม่นะครับ โอเค มาดูกันนะว่า ใช้เวลา โอเคลืมบอกไปครับระดับความยากครับผม เป็น7 Directive นะครับ เป็น Heroic นะครับ ถ้าใครมี4คนเล่น ชั้น 10 ระดับ Legendary ก็ได้นะครับ สำหรับ4คนนะใช้ Regulus Build แล้วก็อะไร เป็น Build สำหรับฟาร์มนี่โดยเฉพาะนะครับมี CC คนหนึ่งมี damage สัก2อะไรเงี้ย แย่งกันยิงนะครับ แต่ผมฟาร์มเร็วแบบนี้ผมไวกว่า ง่ายสำหรับผมครับ
High risk target detected.
แบ่งมา จบแล้ว โอเคทำตายครับ
Agent vital signs 0.
ไวมาก เนี่ย ได้400,000 460,000ครับ บวกกับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำ challenge ครับบวกกับ challenge ด้วยนะครับ challenge อะไรพวกนี้นะครับ แป๊บเดียวครับ ไวมากนะ ผมว่าไวมาก เนี่ยสบายมันโซโล่สบาย ยิงมาแล้วครับ
High risk target approaching.
ยิงบอสไว บอสไม่มีความหมายนะ ยิง ผู้ตายครับ จบแล้วเข้าไปปึ้ง
Agent vital signs 0.
ง่ายมากครับ
Incoming. High risk hostile.
จบแล้ว
Agent deceased.
มีโอกาสได้ของแดงด้วยนะครับ อย่างวันนี้ผมก็ได้ ผมได้ถุงมือครับ ได้เกราะนะ เหมือนจะได้เกราะ ได้ถุงมือ ได้ เยอะครับ มีโอกาส drop ของแดงด้วยนะครับ หลังจบ ถ้าไม่ drop จากบอสก็ได้เป็นรางวัล ตอนเล่น จบคอ
Vital signs critical. Incoming. High risk hostile. System restored.
บอสแรงมาก จบแล้วแป๊บเดียว นะครับ ก็
Agent deceased.
เนี่ยครับหรือบางคนอาจจะใช้ Striker Striker ก็ใช้ได้นะครับ ผมก็ชอบนะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู Striker ครับ พอเปลี่ยนเป็น Evasive ไม่ตายครับ Striker ยิงเบา ต้อง stack ให้ครบ100เลย จะยิงแรง แรงกว่าเซตเมื่อกี้
Incoming. High risk hostile.
Striker ก็ยิง นะ เรียนเลยหมดเลย เป็น glass cannon นะ โหดมาก Striker ได้เหมือนกันนะ ชุดนี้ครับ Striker ครับ เซตเก่าครับดึกดำบรรพ์ นะครับ stack สูงสุด100นะครับ ใส่เกราะนะครับ ก็ Weapon Amplify Total Weapon Damage by 0.5 นะครับ ก็จะเท่ากับ 50 stack ก็เท่ากับ 25 นะ ใส่เกราะด้วยก็จะเป็น100 stack นะครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่25คูณ2ก็50บวก 50 damage นะครับ เสื้อ กระเป๋าครับ Memento ครับ ก็นะครับ เก็บ Control Field ครับ max สูงสุด 30 stack บวก Weapon Damage บวก Armor เป็น 3 core นะครับ นี่ครับ แต่ละ stack ก็จะบวก Damage เหมือนกันครับ 1% Skill Efficiency ครับ แล้วก็รีเกราะ 0.1% นะครับ ก็ damage สูงสุดน่าจะได้ประมาณ 80 นะครับ 80% นะ รวมกระเป๋ารวม อะไรก็จะเยอะกว่าชุดเมื่อกี้นะครับ แต่ที่สำคัญเลยมันคือมันจะอึดกว่านะครับ แล้วก็ อึดกว่านิดนึง คือ glass cannon มันบางครับมาที่ glass cannon เนี่ย glass cannon Vigilance คือมันก็บางครับ มันก็ยิงแรง มันยิงมันแรงเลยครับ แต่อันนี้มันต้องยังไม่ต้องมาเก็บ stack แต่ที่สำคัญคือมันได้ fire rate บวก 15% นะ คือแม่งยิงแม่งเร็วกว่า minigun ครับ แต่ก็ลองดู ไม่เจอ
Immediate medical assistance needed.
Heartbreaker ผมไม่ได้เอาขึ้นมานะ ผมว่ามันยิง เบา
Agent killed.
เอามานั่งเก็บ stack Heartbreaker ผมไม่ได้มาด้วยครับ ลอง Heartbreaker เอาที่ตัวเองสะดวกครับ เอาที่ตัวเองถนัดก็ได้ แต่ผมถนัด damage ล้วน เคลียร์ไวเลยครับ พยายามหลบมุม อย่าไปยืนแลก โอ้
High-risk target approaching.
โอ๊ย
Vital signs critical.
เก็บลูกน้องก่อนนะครับ ต้องยิงบอส ครับแล้วก็ไปดักเกิดลูกน้อง นะครับ จบยัง จบแล้ว ไวมากครับ
Serious trauma detected. Agent down. Agent killed.
อย่าชุบสิไม่ชุบ โอเค ก็ วิธีการฟาร์มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็หลังจากนั้นก็เอาดาวไปแลกนะครับ เนี่ยเอาดาวแดงเนี่ยครับไปแลก เพื่อเปิดหีบนะครับ เพื่อเปิดกล่องเนี่ยนะครับ เอากล่องแดงนะครับ ได้ที่ วอชิงตันดีซีนะครับ ที่ NPC ลง season event นะครับ ก็น่าจะรู้แล้วนะ เดี๋ยวผมตัดภาพไป จุดนั้นแล้วกัน โอเคครับ โอเคครับ อันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในวอชิงตันดีซีแล้วนะครับ นี่นะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ก็วิ่งมาทางขวาเนี่ยนะครับ ร้านนี้เลย season นะครับ โอเค Global Event Vendor ครับ เหลือเวลา5วันนะครับ5วันกว่าๆนะครับ ถ้าจากคลิปนี้นะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็จะมีกล่อง Exotic Cash นะครับ Legacy Season นะครับ Randomization แล้วก็ Name Cash Name Item นะครับ มี Recalibration Crafting Gear Crafting Weapon Crafting นะครับ มาดูครับว่าได้อะไรบ้าง อันนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ Exotic Cash นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาสักกล่องนึงนะครับ เห็นนะ ดูนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็เอาไว้ไปย่อยเพชร สำหรับใครที่มีแล้วก็เอาไปย่อยทำเพชร เอาไว้ ทำตีปืนนะครับ เอ็กครับบวกเวล expertise ปืน ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ อย่างที่บอกครับก็ รีบๆทำกันครับเพราะว่ามีเวลาภายใน1สัปดาห์นี้นะครับ ฟาร์มง่ายมากนะ ก็ฝาก จ่าไปครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อสนับสนุนให้ผมทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับเจอกัน ไป บาย